ตั้งแต่ผมทำช่องเสี่ย John 90 มา ผมไม่เคยชมรถคันไหนหนักขนาดนี้มาก่อน ในคลิปนี้นะเราก็จะมี e30 นะที่เราซื้อแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของช่องเรา นะถามว่าคุ้มค่าหรือไม่อันนี้ก็แล้วแต่จริงๆนะคืออันนี้มันเป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลละถามว่าสภาพเป็นยังไงบ้างอธิบายอย่างสั้นๆเลยนะ e30 ที่ผ่านมือเรามาหลายคันเนี่ย นะหลายๆคันเราหมดค่าซ่อมค่าปั้นค่าบูรณะเป็นแสน ก็ยังไม่สวยเท่ากับคันนี้ที่เข้ามาเดิมๆแบบยังไม่ได้ทำอะไร e30 ถ้าเกิดคนที่เขาเล่นหาคนที่เขาเป็นสายตรงนะเขาก็จะรู้ดีนะว่ารถแบบนี้นะต้องซื้อความจบ นะซื้อคันที่จบที่สุดเพื่อประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาของเรา ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะผมขอเพื่อนๆคนละ1 Subscribe เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราทีมเชียงรายยูไนเต็ดเป็นทีมฟุตบอลชั้นนำของประเทศนะแล้วก็ร้านกริดกาลาชเพื่อนๆคนไหนที่นึกถึงล้อแท้มือ2จากญี่ปุ่นยางช่วงล่างครบวงจรนะติดต่อร้านนี้ได้เลยโฆษณาอีกครั้งนะครับกลุ่ม Facebook พวกเรามีแล้วนะตามรูปกดเข้ากลุ่มเพจของพวกเรามีแล้วนะครับกดติดตามได้เลยแล้วก็ Instagram พวกเราก็มีแล้วนะกดติดตามเพื่ออัปเดตสต็อกรถยนต์ในคลิปนี้นะจะเป็นรายการส่งมอบความสมบูรณ์แบบ นะครับของ BMW Series 3 โฉม E30 จะเป็นตัว 318i เกียร์ธรรมดา นะปี 90 ซึ่งคันนี้จะเป็นชุดแต่ง M แท้จากโรงงานผมขอบอกก่อนนะว่า E30 เนี่ย เราเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะครับทำไว้หลายคันด้วย นะเพื่อนๆกรุณากดเข้าไปศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่ารถเนี่ยมันน่าเล่นน่าใช้หรือเปล่าน่าสะสมหรือเปล่าความพิเศษของ E30 ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะมันมีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวก็เห็นนะเป็นคันที่ วันนี้ผมก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่าสวยที่สุดเท่าที่เราเคยซื้อเข้าแล้วกัน นะไม่ว่าจะเป็นความเดิมความแห้งของ body เขา นะและความสมบูรณ์ของเกียร์เครื่องช่วงล่างตามมาตรฐานช่องเรานะคันนี้แทบจะผ่าน 100% ตั้งแต่ซื้อเข้าเลยนะครับมีทำเพิ่มนิดเดียวแล้วก็2นะคันนี้เดิมมากๆนะครับเดิมจัดนะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง M แท้จากโรงงาน นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ข้างในต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เดิมเพื่อฟังดีๆนะคันนี้ไม่ใช่รถ restore นะมันเป็นรถเดิมนะครับเจ้าของรักษาความเดิมมาได้แบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูรายละเอียดและข้อ3นี้สำคัญที่สุดนะครับผ่านการส่งซ่อม QC ตามมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้วและจึงสามารถเอามาแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะอันนี้มาเริ่มที่ชุดแต่งนะครับในวงการเนี่ยเขาเรียกว่าชุดแต่ง M2 นะเป็นชุดแต่งแท้เดิมๆจากโรงงานนะมาลักษณะนี้เลยสภาพสีอันนี้ผมตีประมาณ 98 จนถึง 99% นะครับสวยมากๆสวยจนก็ไม่รู้ว่าจะติตรงไหนจริงๆนะคันนี้นะเพราะเจ้าของเก่าเนี่ย ดูแลรักษาดีมากๆนะครับจอดในร่มตลอด คันนี้ใช้น้อยด้วยนะไมล์ 90,000 กว่าโลแท้นั้นผมลืมพูดนะครับผมเอามาวิ่งต่อเนี่ยตอนนี้ 100,000 ถ้วนพอดีไฟหน้าของเขานะอันนี้มันเป็นไฟลูกแก้วซึ่งในวงการเขาเรียกว่าไฟยิ้มนะครับเห็นไหมมันจะมีตัวยิ้มอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้มันเป็นยี่ห้อบอชนะครับซึ่งเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะถ้าเกิดเป็นไฟแต่งไฟยิ้มได้หลายค่ายเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับไม่อยากซื้อมือสองไปซื้อเบิกใหม่งานไต้หวันก็ได้ยี่ห้อเดโป้นะแต่ว่าอันนี้มันได้เดิมได้แท้จากเยอรมันแล้วก็ตัวกระจังนะครับก็จะมีโลโก้ M แปะมาให้นิดนึงนะอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมาติดภายหลังส่วนกันชนด้านล่างก็อาจจะมีรอยขนแมวเล็กน้อย นะครับอันนี้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรรถมันเป็นสีบรอนซ์เงินด้วยนะแทบมองไม่เห็นด้านข้างของเขานะคันนี้ก็จะมาเป็นทรงเดิมนะครับโช้คเดิมสปริงเดิมลักษณะนี้แล้วก็จะมาเป็นล้อแม็กขอบ 14 ยางขนาด 1856514 อันนี้บอกเพื่อนๆนิดนึงว่ายางจะไม่ตรงสเปคโรงงานนะถ้าตรงสเปคต้อง 1956514 ซึ่งในไทยสเปคนี้มันหาไม่ได้นะครับเขาเลยต้องใช้ 185 กัน ความสูงก็จะเคลื่อนจากโรงงานเล็กน้อยนะครับแทบไม่มีผลหรือบางคนจะชดเชยด้วยการใส่ยาง 1857014 อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันส่วนรายละเอียดที่เกี่ยวกับช่วงล่างคันนี้นะครับเราทำอะไรบ้างนะก่อนอื่นเลยอยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่าตอนเดิมๆเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะก็ตามรูปเลย ก็คือไม่รู้ว่าจะติอะไรจริงๆนะครับในเรื่องของช่วงล่างนะไม่ว่าจะเป็นโช้คทั้ง4ต้นแพหน้าแพท้ายเนี่ยตามรูปเลยเพื่อนๆดูเองแล้วกันนะอันนี้คือเดิมๆแห้งๆเลยนะครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากๆคราวนี้ตอนอยู่กับเราเนี่ยเราเจออาการอะไรบ้างที่เกี่ยวกับช่วงล่างนะเราเจอแค่1อย่างเท่านั้นแต่1อย่างที่ว่าเนี่ยมันก็แก้ยากเหมือนกันนะครับกว่าจะหาเจอนะถ้าเพื่อนๆเจออาการลักษณะนี้ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางคันนี้นะถ้าขับที่ความเร็วไม่ว่าจะสูงหรือความเร็วต่ำก็ตามนะครับถ้าขับเกิน30นาทีขึ้นไป นะช่วงล่างมันจะมีเสียง ย้ำว่าต้องเกิน30นาทีมันถึงจะดังกุกกักจากข้างล่าง นะแต่ถ้าเราดับเครื่องไว้แป๊บหนึ่ง15นาทีแล้วมาสตาร์ทใหม่มันก็เงียบเหมือนไม่มีอะไรเลยจอดข้ามคืนเนี่ยสตาร์ทใหม่ก็เงียบต้องวิ่งเกินครึ่งชั่วโมงนะมันถึงจะดังอันนี้แปลกมาก ตรวจสอบตามมาตรฐานแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยเกิดจากตัวลูกหมากกันโคลงนะ เริ่มมีปัญหา นะครับวิ่งนานๆเนี่ยตัวยางเนี่ยมีความร้อนสะสมนะมันจะให้ตัวได้นี่จัดการเปลี่ยนตอนแรกนึกว่าจบนะครับแต่ว่าสุดท้ายไม่จบนะ มันมีเสียงกุกกักมาอีกจากด้านหน้านะครับจากการส่งตรวจครั้งที่2นะครับพบว่าโช้คคู่หน้านะมันมีปัญหาโช้คเนี่ยดูภายนอกยังสวยนะไม่มีซึมนะครับแต่ว่าพอวิ่งนานๆเนี่ยน้ำมันข้างในโช้คนะมันอาจจะมีอุณหภูมิถึงที่นะครับมันทำให้แกนโช้คมันให้ตัวได้น่าจะอย่างนั้นนะ มันทำให้มันมีเสียงก็จัดการเปลี่ยนโช้คคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จบปัญหาวิ่งยาวๆได้เลยแล้วก็จะมีกระจุกกระจิกอะไหล่สิ้นเปลืองเล็กน้อยนะครับก็คือเบรกนะคันนี้จานเบรกคู่หน้านะครับเริ่มไม่ดีแล้วก็จัดการเจียให้นะจานเบรกยังหนาอยู่เจียได้อีกหลายรอบแล้วก็ผ้าเบรกนะครับจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ นอกนั้นนะไม่มีอะไรเลยนะครับคันนี้เป็นคันที่ช่วงล่างสมบูรณ์มากๆแทบจะเกือบ 100% นะตั้งแต่ซื้อเข้าแล้วนะครับอยู่กับเราทำนิดเดียวแล้วก็ส่วนฟิล์มรอบคันอันนี้ก็สั่งติดใหม่นะครับเป็นฟิล์มใสสำหรับรถคลาสสิกจากญี่ปุ่นอย่างดีเลย นะเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปก็ใช้ยาวๆนะแล้วก็มาดูประตูของคันนี้นะครับเนี่ยมาเริ่มจากตัวมือจับเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นการใส่มาใหม่นะ E30 อะไรเงี้ยนะครับก็เป็น บ่งบอกถึง detail เล็กๆที่เจ้าของเก่าเขาใส่ใจ นะแล้วก็ประตูเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูเนี่ย ในคลิปนี้ผมบอกเพื่อนๆนะผมจะเน้นดู detail นะครับปกติมันไม่ใช่เรื่องปกติมันไม่ใช่ความสนใจของผมเลยแต่คันนี้ผมต้องอวดจริงๆนะเนี่ยพวกขอบสักหลาดนะยางขอบพวกนี้ อันนี้ไม่ใช่ restore นะอันนี้เดิมๆจากโรงงานแต่ยางขอบอันนี้น่าจะใหม่นะแต่ว่าพวกพรมอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้เดิมๆเลยนะครับแล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยเนี่ยแผงประตูนะครับเนี่ยสวยมาก อันนี้เราไม่ได้บิ้วรถนะมันมาอย่างนี้เลยนะครับเจ้าของจอดรักษาดีมาก เดี๋ยวเราเพื่อนๆดูตรงนี้นะเห็นไหมอันนี้มันเริ่มมีหลุดนิดนึงตามอายุนะครับรถมัน30 ปีกว่าๆแล้วนะเริ่มมีหลุดบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรแล้วตรงนี้เนี่ยพวก คราบกันสนิมเดิมๆจากโรงงานนะอันนี้อยู่ครบเลย นะครับรถคันนี้เนี่ยไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับพวกตามซอกต่างๆเนี่ยแห้งจัดสวยจัด เอามาดูที่ประตูด้านหลัง นะครับเนี่ยเริ่มจากขอบมือเห็นไหมก็ M เทคนิคอะไรเงี้ย นะครับสวยน่ารัก เนี่ยพวกประตูนะยางขอบนอกยางขอบในนะครับพรมสักหลาดต่างๆนะแผงประตูเนี่ย ก็ไม่รู้จะติอะไรจริงๆย้ำนะว่านี่คือเดิมๆจากโรงงานนะมันมาสวยอย่างนี้นะเจ้าของดูแลดี แต่เพื่อนๆดูตำหนิอีกนิดนึงมันจะมีสีมุมหน้าขวาเล็กน้อยนะอันนี้เพื่อนๆต้องมาเห็นของจริงถึงจะเห็นนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าทำสีไม่ดีหรืออาจจะโดนชนเบาๆมานะครับย้ำว่าอย่างเบานะอย่างใดอย่างหนึ่งนะตรงนี้ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องของคันนี้นะ E30 318i คันนี้ก็จะมาเป็นเครื่องยนต์รหัส M40 ขนาด 1.8 ลิตร นะให้แรงม้าอยู่ที่118 ตัว นะจะจับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดซึ่งตรงนี้ก็เป็นความรู้รอบตัวที่ชาว E30 จะต้องรู้ นะเลขเครื่องเลขตัวถังเนี่ยจะตรงกันจะเหมือนกันนั่นแปลว่าเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานมาดูห้องเครื่องของคันนี้นะฮะเนี่ยตัว เอาขอเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะเนี่ยเปลี่ยนเมื่อเดือนตุลาคมปี 64 นะครับแบตเตอรี่อายุแค่ปีกว่ายังใหม่ๆอยู่ นะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยอันนี้คราบกันสนิมเดิมๆแห้งๆจากโรงงานนะคันนี้แห้งจัดทั้งห้องเครื่องเลย เบ้าโช้คทั้งสองฝั่ง นะครับคานหน้านะตามแชสซีเนี่ยอันนี้แห้งจัดเดิมจัดนะครับคันนี้ไม่มีโดนหนักแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คือความ clean ความสวยนะความ สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ จะซื้อ e30 ไปศึกษาซื้อไปสะสม นะหรือแม้แต่ซื้อเข้าพิพิธภัณฑ์นะผมกล้าพูดเลยนะครับคันนี้คุณควรจะพิจารณาอย่างยิ่ง ที่เกี่ยวกับห้องเครื่องเนี่ยจากตามมาตรฐานของช่องเราเราทำอะไรไปบ้าง นะอันแรกเลยเนี่ย จะเป็นที่ตัวคลัตช์นะครับตัว ปั๊มคลัตช์บนเนี่ยมันมีปัญหา มันทำให้เวลาเราเหยียบคลัตช์หลายๆครั้งเนี่ยมันวืดไปเลยมันเป็นระยะฟรีแบบ 100% นะครับต้องเหยียบซ้ำรอบ2รอบ3มันถึงจะติดอันนี้เกิดจากตัวปั๊มคลัตช์เนี่ยมันไม่ดีจัดการเปลี่ยนให้แล้ว แล้วก็สายพานราวลิ้นอาการคลาสสิกของเครื่อง M40 นะครับจะขาดทุกๆ 30,000 โลอันนี้จัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะแล้วก็จะมีอาการ เดินเบาไม่ค่อยเรียบนะครับเครื่องสวิงเล็กน้อยนะเล็กน้อยมากๆอันนี้เกิดจาก Air Flow เริ่มไม่ดีอันนี้จัดการเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยมันจะมีคราบซิลิโคนนะอันนี้จัดการจูน Air Flow เรียบร้อยนะครับเอามาทำความสะอาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะซึ่ง Air Flow เนี่ยอันนี้ก็เป็นความรู้รอบตัวนะครับมันก็สามารถแกะออกมาล้างออกมาจูนได้ ก็ประมาณ 3-4 ครั้งนะถ้าเกิดครั้งที่ 5 อาการเริ่มมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนลูกเลยนะแต่อันนี้คืออายุการใช้งานยังอีกยาวนานมาก แล้วก็ส่วนระบบ coolant นะครับคันนี้ก็ไม่มีรั่วซึมน้ำไม่มีหายนะครับหม้อน้ำระบบน้ำทั้งระบบอันนี้เช็คแล้วยังดีอยู่เพื่อนๆก็ลองดูรูปนะครับก็คือ rack พวงมาลัยเห็นไหมมันมีซึมเล็กน้อยนะเล็กน้อยมากๆครับระดับความซึมเนี่ยเต็ม10ให้1แล้วกัน ยังไม่คู่ควรแก่การทำนะเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปก็ดูอีกสัก 2-3 ปีนะเดี๋ยวว่ากันก็ย้ำนะว่าคันนี้นะครับอยากให้ดู detail นะคันนี้ผมจะเน้นโชว์ detail ความสวยงามเนี่ยพวกสติกเกอร์เดิมๆตามเบ้าโช้คนะทั้งสองฝั่งเลย นะครับอยู่ครบหมดเลยแม้แต่แผ่น plate ตรงคานหน้าเนี่ย อันนี้เอาเป็นว่าเพื่อนๆหาเวลามาดูคันจริงแล้วกันนะครับคือพูดเยอะก็ไม่ได้นะอยากให้มาดูหรือถ้าจะมาลองขับก็ได้นะผมก็ไม่ได้หวงความรู้อะไรนะเพื่อนๆที่อยากดู E30 ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆใกล้เคียงป้ายแดงเนี่ย นะคันนี้เพื่อนๆมาได้เลย มาด้านท้ายของคันนี้นะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยมากสมบูรณ์มากๆมาเริ่มจากเนี่ยตัวสปอยเลอร์ M แท้นะครับจากโรงงานนะเนี่ยก็จะมีโลโก้ M Technic อยู่ตรงนี้ด้วยลักษณะนี้นะครับสวยมาก แล้วก็ท่อไอเสียอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเดิมหรือเปล่านะแต่ดูหน้าตาแล้วน่าจะเป็นท่อแต่งไฟท้ายเริ่มมีร้าวบ้างบางๆนะมันไม่ใช่ร้าวมันเป็นการแตกลายงาจากข้างในนะครับตามอายุนะรถ30 ปีละ เรามาดูฝาท้ายอันเนี้ยฝาท้ายของเขานะครับก็ เพื่อนๆดูตรงนี้เนี่ย ใบพ่นกันสนิมนะอันนี้เดิมจากโรงงานนะครับเมื่อปี 33 ยังอยู่นะเนี่ยพวกคราบกันสนิมเห็นไหมเดิมๆจากโรงงานเนี่ย นะอยู่ครบหมดเลย นะอันนี้แผ่นเครื่องมือเป็นยังไงอยู่ครบหรือไม่ นะครับอันนี้เครื่องมือเนี่ย ผมก็ตีว่าเกือบครบแล้วกันนะเนี่ยขาดไปแค่ชิ้น2ชิ้นเท่านั้นเอง นะเป็นโลโก้ BMW ครบทุกอันเลย แล้วก็ตัวยางขอบฝาท้ายนะครับอันนี้สวยมากเจ้าของเก่าน่าจะเบิกใหม่มาแล้ว นะแล้วก็ตัวห้องสัมภาระเพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะอยู่ในสภาพที่สวยมากเรียบร้อยมากๆนะครับ แม่แรงอยู่ครบหมดเลย นะแล้วก็อันนี้เป็น bass box เนี่ยนะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียง นะอันนี้เพื่อนๆไม่ชอบก็เอาออกนะถ้าเราขับเร็วเข้าโค้งแรงๆเนี่ยมันอาจจะมีเสียงกุกกักจากด้านหลังเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ นี่แล้วก็ ห้องเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยความเนี้ยบความสวยงามนะครับพวกแผงพรมสักหลาดเนี่ยตรงนี้ผมจะย้ำมากๆนะ E30 เนี่ยส่วนใหญ่ไม่อยู่กันแล้ว นะครับแล้วก็สภาพขาดหลุดลุ่ยกันแต่คันนี้แผงพรมเห็นไหม ทั้งห้องสัมภาระเลยนะเหมือนเบิกป้ายแดงมาเลย นะครับแล้วก็ยางอะไหล่นะอันนี้ก็อยู่ครบหมดเลย นะครับโดยรวมเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับเกินมาตรฐานเรามาไกลมากเอามาดูที่ภายในของคันนี้นะก็มาเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะอันนี้เป็นพวงมาลัย M แท้จากโรงงานนะภาษาวงการเขาเรียกพวงมาลัย M2 นะครับมาลักษณะนี้เลยสภาพสวยมากๆนะครับไม่มีแม้แต่ริ้วรอย นะแล้วก็ตัวนี่เห็นไหมเนี่ยโลโก้ M นะครับแล้วก็ความปราณีตของพวงอันนี้เลยเนี่ยแม้แต่ตะเข็บข้างในนะ มันยังเป็นตะเข็บ3สีเลยนะครับแดงน้ำเงินเข้มแล้วก็ฟ้าเนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์ของชุดแต่ง M นะครับสวยมากปราณีตมากแล้วก็หน้าปัดนะครับสภาพสวยมากเป็นหน้าปัดของโลโก้ M เห็นไหม เนี่ยมีขอบโครเมียมมาให้นะครับแล้วเป็นหน้าปัดอันแรก ที่ไม่มีตำหนิใดๆนะคือเข็มทุกตัวสามารถใช้งานได้จริงและไม่มีกระดิกไม่มีสั่นอะไรเลย นะครับแล้วก็ ตัวคอนโซล ปกติ E30 ทุกคันนะ99%นะครับจะต้องมีร้าวมีแตกอยู่ที่ว่ามากหรือน้อยนะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติตามอายุตามการรักษาแต่คันนี้จอดในร่มตลอดนะ แผงคอนโซลไม่มีร้าวแม้แต่1จุดนะครับ clean clean สวยๆอย่างนี้เลย นะแล้วก็ตัวช่องแอร์เนี่ยนะแอร์กลางแอร์ข้างนะครับไม่มีแตกหัก นะครับใช้งานได้จริงหมด คันนี้แอร์หนาวด้วยนะหนาวแบบทรมานเหมือนแกล้งกันเลยนะครับคอมแอร์คันนี้ก็ยังใหม่มาก แล้วก็ตัวนาฬิกา นะนี่ยังใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหมสวยนะครับไม่มี ริ้วรอยอะไรเลย แต่เครื่องเสียงเนี่ยที่ไม่เดิมนะซึ่งเครื่องเสียงเนี่ยเห็นไหมเครื่องเสียงก็สวยนะครับใส่ซีดีเข้าไปนะกดปรับนู่นนี่นั่นนะครับจะปิดก็ปิดอย่างนี้นะก็ดูเรียบร้อยดีซึ่งคันนี้บอกก่อนว่าเป็นเครื่องเสียงเทพลำโพงรอบคันนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะด้านหลังก็มีตู้ลำโพงมาให้ด้วยนะสายหูเทพเนี่ยก็ควรพิจารณาคันนี้ มาดูนี่ช่องเขี่ยบุหรี่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเดิมหรือเปล่านะครับ BMW Motorsport นะแต่ว่าสวยมากๆนะครับลักษณะนี้เนี่ยปุ่ม อะไรอะกระจกสีบานนะไม่มีหลุดอะไรเลยนะครับยังสวยมากอยู่เลยแล้วเกียร์เนี่ยอันนี้หัวเกียร์ไม่น่าเดิมน่าจะเป็นหัวเกียร์แต่งตรงรุ่นนะครับเป็นหัวเกียร์โครเมียม เห็นไหม นี่แล้วก็ถุงเกียร์ปราณีตมากๆอันนี้เพื่อนๆดูนะมัน3สีนะสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงนะครับ เนี่ยพวกรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยใส่ใจทุกจุดแม้แต่เบรกมือก็ตามนะเห็นไหม เบรกมือตะเข็บโลโก้ M หมดเลยนะครับสวยมากแล้วก็สภาพดีมากๆด้วย เนี่ยแล้วก็ช่องใส่เทป นะครับเนี่ย นะครบหมดเลยนะครับอันนี้ก็น่ารักอนุรักษ์สะสมไว้แล้วมาดูตรงนี้ เก๊ะใส่ของนะเนี่ยพวกเชือกสลิงต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับเนี่ยใช้งานได้สมบูรณ์มากนะไม่มีแกว่งไม่มีแบบ แตกหักอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ แผงบังแดดเป็นยังไงนะแผงบังแดดสภาพสวยนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์มากนะไม่ว่าจะเป็นกระจกประตูทั้ง4บานกระจกมองข้างใช้งานได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เอามาซ่อมนะคือเจ้าของเก่าเขาดูแลดีอย่างนี้เลยนะครับคือรถเนี่ยพร้อมใช้ตลอดเวลา และตัวเบาะนี้คือโคตรสวยนะคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนเบาะนะเดิม30กว่าปีจากโรงงานมาอย่างนี้ นะครับแต่ว่าอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยเพื่อนๆดู โช้คเบาะเนี่ยมันไม่ทำงานนะเนี่ยสมมุติเราโยกลงเนี่ยเราดึงขึ้นมันไม่ดีดกลับ นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ถือว่ายอมรับได้นะสำหรับ E30 เนี่ย นะแต่ว่าสาระสำคัญมากๆคือมันต้องล็อกได้ลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องช่วยมันนิดนึงนะอันนี้จะเป็นทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับโช้คเบาะเนี่ยอันนี้ตามอายุนะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันสามารถปรับใช้งานได้ปกติ และตัวรองน่อง ของเบาะนะครับทั้งหน้าทั้งหลังใช้งานได้จริงและไม่มีฉีกขาดชำรุด เอาเป็นว่าโดยรวมห้องโดยสารคันนี้มันคือรถป้ายแดง นะเพื่อนๆที่อยากจะรู้ว่าในยุค 80 นะโอ้ E30 นำเข้าโดยยนตกิจเนี่ยยอดขายถล่มทลายคือฮามาก feeling มันเป็นยังไงนะคันนี้ก็อย่างนั้นเลยเพื่อนๆสังเกตดีๆนะตั้งแต่ผมทำช่องเสี่ย John 90 มา ผมไม่เคยชมรถคันไหนหนักขนาดนี้มาก่อนนะครับมีแต่บอกว่าแต่ละคันน่ะไม่ดียังไงบ้างแต่คันนี้คือมันมาจากใจจริงๆนะคือ สรรเสริญเจ้าของเก่ามากนะครับที่ดูแลรักษาได้ดีขนาดนี้ ห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับก็สั้นๆเลยนะ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับไม่แพ้ด้านหน้าเลยอันนี้เบาะเนี่ยนะก็เดิมๆจากโรงงาน นะครับเหมือนด้านหน้าเลยคันนี้ห้องโดยสารทั้งคันเนี่ยคือปกติ E30 นะไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะตัวแผงประตูเนี่ยมันจะต้องมีริ้วรอยบ้างมีฉีกขาดบ้างเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ว่ามากหรือน้อยตามอายุแต่คันนี้เนี่ยไม่มีแม้แต่รอยยับรอยย่นเลยนะครับคือเดิมจัดแทบจะไม่ผ่านการนั่งการใช้งานมาเลยนะห้องโดยสาร นะตัวแผงเพดานเนี่ยอันนี้ก็เริ่มมีขุ่นๆบ้างนะครับตามอายุแต่ว่ายังตึงยังสวยอยู่นะตัวไฟห้องโดยสารเนี่ยก็ยังใช้ได้นะอันนี้เซอร์ไพรส์มากเลย ตัวสวิตช์กระจก นะครับทั้งสองฝั่งเลยก็ใช้งานได้ปกติแต่จะมีตัว belt นะที่เขาใส่ตัว BMW มาให้นะครับก็สวยน่ารักดี เนี่ยพวกแผงลำโพงด้านหลังนะครับก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะเอาเป็นว่าห้องโดยสารของคันนี้รถป้ายแดงนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆมาดูเองแล้วกันนะคันนี้ต้องเน้นดูของจริงพูดเยอะเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าผมอวยโฆษณาเกินจริงนะครับหาเวลามาดูนะ เดี๋ยวมาดูการขับขี่ของคันนี้แบบเบาๆนะครับเนี่ย คันนี้สตาร์ทดีมากนะจอด7วันนะครับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ยังชึ่งเดียวติด นะอันนี้ เนี่ยระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับสมบูรณ์อ่ะ คันนี้ ผมจะบอกเพื่อนๆ2เรื่อง เรื่องแรกเนี่ย คันนี้เป็น E30 ที่ขับนิ่มที่สุด ผมมาแปลกประหลาดมากเลยนะ E30 นะถ้าไม่แข็งกระด้างนะครับก็กระเด้งกระดอนไปเลย อาจจะเป็นเพราะว่า อายุของมันมั้งตอนแรกผมนึกว่ารถยุค 80 น่ะบุคลิกมันน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ไม่ใช่เลยพอมาขับคันนี้อ่ะ มันเป็นรถที่แบบมันขับขี่นิ่มนวลมากนะครับแทบจะไม่ต่างจากรถยุค 90 ปีท้ายๆเลย นั่นคือขับใกล้เคียงนกแก้วมากเลยแต่แค่ balance ของเขาเนี่ยมันก็ยังสู้นกแก้วไม่ได้เพราะมันเป็นรถยุค 80 นะแต่ว่านิ่มนวลมาก ถนนเรียบหรือถนนขรุขระไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับขับเนียนกริบเลยคือใช้คำว่าตกใจนะตกใจนึกไม่ถึงว่า E30 ในสภาพสมบูรณ์ป้ายแดงเนี่ยมันนิ่มขนาดนี้เลยเหรอนี่การขับขี่ของเขานะพวงมาลัยต่างๆเนี่ยแน่นมากเลย ก็เพื่อนๆมาลองนะผมขับ E30 มาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คแต่งหรือว่าโช้คเดิม ช่วงล่างเดิมเนี่ย นะคือห่างไกลคันนี้มากๆและที่สองเนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องเล่านิดนึง เจ้าของเก่า ของคันนี้นะครับก็ตอนแรกติดต่อช่องเรานะซึ่งนานมากแล้วนะเอาคันนี้มาให้เราลองขับบอกว่าคุณจรครับ ช่วยมา test ของผมให้หน่อย ผมอยากรู้ว่ารถของผมมันสมบูรณ์หรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่ารถผมต้องทำอะไรบ้าง ผมก็โอเคมาเลยมาเลย พอวันที่เขามาเจอเรานะเฮ้ยรถของคุณเนี่ย คุณไม่ได้มาให้เราตรวจแล้วคุณเอามาอวดเราเอามาเกทับเราหรือเปล่า คือรถคุณมันดีกว่าเราไปไกลมากนะถ้าเพื่อนๆเคยดูประวัติของ E30 ของช่องเราเนี่ยนะเราทำมาหลายคัน อย่างที่ผมบอกเลยหลายคันหมดไปเป็นแสน ยังไม่เนี้ยบยังไม่สมบูรณ์เท่ากับรถคันนี้มาเดิมๆในวันนั้นเลยนะคือตกใจมากบอกเลย นะอย่างนี้คือ ถ้าภาษายุคใหม่เขาเรียกอะไรมาขิงป่ะสุดท้ายนะก็เป็นโชคดีของผมนะครับเจ้าของคันนี้เขาคงมีโปรเจกต์ใหม่ของเขาอะนะเขาก็แบ่งคันนี้ให้เราเพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่าถ้าหาเจ้าของใหม่ไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมที่ผมจะได้เสพคันนี้ไปยาวๆสรุปนะ E30 ข้างหน้าเราตรงนี้นะก็ผ่านมาตรฐานของช่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ผ่านแบบง่ายๆเลยสำหรับ E30 ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะผมบอกเลยว่าหาง่ายแต่ E30 ที่สภาพสวยสภาพสมบูรณ์เนี่ยนะอันนี้หาไม่ง่ายแล้วนะเพื่อนๆที่พลาดคันนี้ไปนะครับบอกเลยว่าหาใหม่อีกไม่ได้แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะมีเงินแค่ไหนก็ตามซื้อรถมาปั้นซื้อรถมา restore เองนะก็ไม่รู้ว่าจะได้เท่าคันนี้หรือเปล่าสำหรับ BMW Series 3 โฉม E30 318i เกียร์ธรรมดาปี 90 ชุดแต่ง M แท้ พอสวยพอเข้าวัดเข้าวาคันนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยเอาไปเลย 299 นะซึ่งคันนี้ผมใช้คำว่าเกินคำว่ามั่นใจนะเกินคำว่าการันตีนับเกินมาตรฐานเราไปไกลนะคันนี้นอกจากความสมบูรณ์แล้วนะครับความสวยงามเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็พิจารณาเองแล้วกันแล้วผมก็ขอบอกเพื่อนๆเลยนะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีบริการ pre-order แล้วนะตอนนี้นะแต่ถ้าเกิด e30 ถ้าจะให้ pre-order สภาพนี้ผมหาให้ไม่ได้นะ